สวัสดีครับ รถนางฟ้านะครับ นี้พามาดูรถเข้าใหม่นะฮะ สาย Honda นะครับ หายไปนานนะครับ Ls หนึ่งสองห้า นะครับ นี้เพิ่งจะได้มานะครับ สภาพเดิมๆนะครับ ชุดสีเต็มนะครับ ใช้ได้ครบทุกระบบนะครับ ก่อนจะไปชมรีวิวฝากกดไลค์กดแชร์นะ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แอล เอส คันนี้เอกสารครบโอนนะครับ ภาษีเต็มหกเจ็ดเลยนะครับ ภาษีถึงปีหน้าเลย สีแดงดำตรงเล่มนะครับ คันนี้ใช้เป็นรหัส Ls หนึ่งสองห้า อาร์ นะครับ รหัส R ก็คือเป็นโฉมเก่านะครับ แต่ว่ามาใส่เป็นชุดสีตัวใหม่ อ่า เป็นชุดสีตัวใหม่ งานสีนี้ก็สวยงามนะครับ ก็พอมีตำหนิจากการใช้งานนะครับ อ่า ชุดสีนี่ผมให้ไปประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ชุดสีเหมือนเบิกใหม่ มันก็จะมีตำหนิเล็กน้อยจากการใช้งานครับ ชิ้นกาบข้างนี้น่าจะเบิกใหม่นะครับ ส่วนสีถังก็เนี่ยฮะ มันก็จะมีตำหนิสีกระเทาะนะครับ เนี่ยฮะ เล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็เหมือนจะทำสีมาเป็นเม็ดฝุ่นนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นตำหนิละกันนะครับ ก็ต้องแจ้งไปนะครับ นี่ฮะ ส่วนพวกหน้ากากพวกอกอันนี้ก็เหมือนเบิกใหม่นะครับ เหมือนเบิกใหม่ไฟหน้านี่ก็ใหม่นะ ใสๆเลยนะครับ บางไม้ใหม่ครับ บางโคนโชคหน้าน่าจะจัดทรงมาแล้วนะครับ ก็ทรงก็จัดว่าเตี้ยในระดับหนึ่งอ่า แต่ก็ยังได้ ล้อนี่เป็นล้อขอบสิบเจ็ดนะฮะ ล้อยี่ห้ออะไรเนี่ยแหละฮะ ตามนี้เลยนะครับ ขึ้นใหม่นะครับ ล้อใหม่แล้วก็ขึ้นซีลวดใหม่แล้วก็ยางใหม่ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะปั๊มเบรกก็เก็บสีมาแล้วนะครับ แล้วก็มีสายถักสายเบรกนะครับ มีสายถักแต่งมีครบครบนะครับ เสื้อ แอล เอส ตรงรุ่นนะครับ K-Back นะครับ ส่วนสีโครงก็พอสวยพองามครับ มันก็จะมีตำหนินี่ฮะ ก็เก็บมาแล้วแหละ แต่ว่ามันจะมีตำหนิสีกระเทาะนิดนึงนะครับ สีฝาเครื่องก็พอสวยพองามเนี่ย ก็พอมีนะครับ ก็สมราคาเขาแหละ คาบูเป็นคาบูเคเหลี่ยมนะครับ เปลือยกองนะครับ ก็พักเท้าเดิม ท่อน่าจะผ่ามาแล้วครับ ปลายเดิมครับ โชคหลังแต่งนะครับ เบรกหน้าเบรกหลังใช้ได้ดีนะ นี่นะฮะ ยางหลังก็ใหม่ๆเลยนะครับ ล้อไม่ฝืด ปั๊มเบรกหลังก็เก็บสีมาแล้วนะครับ ทะเบียนนครสวรรค์ คันนี้ซื้อมาจากนครสวรรค์นะ นี่นะ ภาษีเต็มหกเจ็ด มาดูด้านโซ่สเตอร์นะครับโซ่สเตอร์สเตอร์เลสอ่าสเตอร์เลสนะครับโซ่สีเขียว ของอะไรเนี่ยของโอซากินะครับน่าจะมาทั้งชุดเลยทั้งสเตอร์แล้วก็โซ่ นะครับพักเท้าหลังก็อยู่ครบก็ซ้อนได้นะซื้อ ขาเหยียบใส่นะครับ นี่นะถังพักน้ำถังสองที นี่นะถังสองทีอะไรครบเลยกุญแจเปิดเบาะก็ใช้ได้เหมือนคันนี้แจกกุญแจดอกเดียวด้วยนะ นี่นะโครง เนี่ยอาจจะเก็บมาไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะครับ ตำหนิอาชีถังตำหนิตรงนี้นิดนึงแล้วก็ตรงนี้ นะครับ นี่นะกุญแจดอกเดียวขันได้หมดเลยสามจุด นะครับ ไฟเลี้ยวติดต่ำสูงนะครับไฟเบรกติดไฟหน้าหลังนะครับ ติดครบแต่มีอยู่แต่ว่าแต่ไม่ดังนะ ผมก็พยายามจะทำให้มันดังแล้วนะครับทำไม่เป็นนะฮะมันก็เลยไม่ดัง ไปดูไฟเบรก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่า ก็ไฟเลี้ยวด้านขวา นะครับ ส่วนหน้าไมค์ก็ความเร็วขึ้นนะครับวัดรอบวัดรอบไม่ได้ใส่สายมาอุณหภูมิขึ้นนะครับอันนี้ไฟเกียร์ว่างแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับอันนี้ไฟสูงนะครับติด นะครับ แอล เอส ไม่มีเกณฑ์น้ำมันนะฮะ เปิดถังดูเอานะฮะไม่งั้นก็ใช้ก๊อกหนึ่งก๊อกสองนะครับ อันนี้เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะเดี๋ยวเราฟังเสียงกันเลย เปิดไฟก็ตัวนี้นะครับไฟต่ำ เนี่ย ไฟสูงนะครับ สูงหน้าไมค์ก็ติดนะ ให้ดูไฟท้าย นี่ก็ขาดแค่แต่นะฮะ แต่มันมีอยู่แต่ว่ามันไม่ดังนะทำไม่เป็นนะ อันนี้ก็ปิดไฟนะครับ ปั๊มเบรกหน้าก็ด้านบนนี่ก็เป็นปั๊มลอยนะครับ ประกับของ ที แซด เอ็ม เครื่องเงียบกิ๊บนะครับเจ้าของน่าจะฟิตมาใหม่แล้วรอยประกงประเก็นอะไรก็อยู่นะครับ ก็สภาพเดิมๆท่อเดิมคาบูเคเหลี่ยมตัวหนึ่ง นะครับไม่มีดังไม่มีหอน นี่ไปวิ่งดีแล้วไปวิ่งมาแล้วนะครับวิ่งดีนะครับ ก็รอบมานี่จี๊ดจ๊าดมากเลยนะครับ ฟังเสียงเบิ้ลเครื่องนิดนึง รอบสูงนี่สตาร์ทมือมากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ทั้งงานสีและงานเครื่องนะครับ งานสีก็จะมีตำหนิตรงถังนะครับ สีกระเทาะ นั่นแหละครับ ตรงอื่นก็ดูเรียบร้อยดีนะครับ ก็สมราคาเขาอยู่ นะครับ เรามาฟังราคานะครับ Ls หนึ่งสองห้า คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท เอกสารครบโอนนะครับ ภาษีเต็ม หกเจ็ด นะครับ คันนี้ไปซื้อกับเจ้าของเขามาเลยนะครับ เจ้าของเขามีหลายคัน นะครับ ก็ได้คันนี้มานะครับ ใครที่ชอบทรงเดิมๆนะครับ เครื่องดีๆ ชุดสีเต็มๆนะครับ ล้อใหม่ยางใหม่ก็ลองดูครับ เดี๋ยวนี้ Ls ราคาค่อนข้างสูงนะ ที่ว่ามันไม่ค่อยได้มาก็คือราคามันสูงมาก นะครับ เมื่อก่อนแบบ สองหมื่น กว่าบาทเนี่ยโอ้สวยนะครับ ทุกวันนี้ สามหมื่น สามหมื่น กว่าบาทอ๋อนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้เอามาครับ นี่ก็ ฝากไว้ด้วยครับ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะ ภาษีเต็ม หกเจ็ด ท่านใดที่สนใจก็โทรมาแล้วเบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ สอง ห้า ห้า เก้า แปด เก้า นะครับ Line เบอร์นี้เลยนะครับ ทักมาขอรายละเอียดขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ อีกช่องทางหนึ่งก็ Facebook นะครับ เพจรถนางฟ้า นะครับ ทาง เพจรถนางฟ้าก็สามารถ ทักข้อความมาสอบถามรายละเอียดได้นะครับ รถอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ สามารถมาชมตัวจริงได้นะครับ หรือท่านใดไม่สะดวกมาก็สามารถจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ราคาก็ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะ เอาจัดส่งแล้วแต่จังหวัดที่ลูกค้าอยู่ นะครับ ก็รีวิวประมาณนี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ